Tu kepada siapa? Rambut. Rambut!
وحياة الله في ولد ركض، قسما بالله في ولد ركض، قسما بالله.
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่รายการนาคนลุก สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่าน เกือบทุกศาสนาเชื่อว่ามีโลกหลังความตาย บ้างได้ไปสวรรค์ แต่บุญไม่พออาจจะเป็นผีเร่ร่อนอยู่บนโลกใบนี้ ก็เป็นได้ ถ้างั้นวันนี้เรามาเริ่มรายการหน้าคนลุกกันเลยนะครับ ก่อนชมขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน คลิปนี้ว่ากันว่านะครับ เกิดขึ้นขณะที่เขาทำการสำรวจในบ้านร้าง ก่อนจะเห็นเงาเด็กผู้ชายเดินผ่าน เงานั้นเดินหายไปเลย วิญญาณหรือเปล่าครับทุกท่าน
وحياة الله في ولد ركض. وحياة الله في ولد ركض، قسما بالله في ولد ركض، قسما بالله.
ถ้าดูดีๆนะครับ รูปร่างเป็นเด็กผู้ชายตัวผอม และหายไปในกำแพง วิ่งผ่านอย่างรวดเร็วทะลุกำแพงเลย ทีเดียว แม้แต่คนถ่ายคลิปคนนี้ยังสะดุ้งเลย แอดว่านะครับเป็นวิญญาณอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเป็นคนหรือวิญญาณ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ
وحياة الله في ولد ركض.
อย่าลืมคอมเมนต์บอกกัน ด้วย
قسما بالله في ولد ركض، قسما.
บางครั้งบ้านใหม่ก็ถูกทิ้งร้าง สาเหตุที่โดนผีหลอกก็มี จึงทำให้บ้านใหม่อาจจะถูกทิ้งร้าง คลิปนี้ว่ากันว่านะครับ ชายคนในคลิปนี้ เข้ามาลองดีในบ้านร้างที่ดูใหม่ แต่เจ้าของอยู่ไม่ได้ เพราะโดนผีหลอก ก่อนที่เขาจะเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอยู่หลังประตู และก็เห็นชัดเลยทีเดียว ลักษณะคือใส่ชุดสีขาวทั้งผมที่ยาว มองไม่เห็นหน้าตา ซึ่งดูน่าขนลุก ขอให้เพื่อนๆ ดูดีๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ยน่าตกใจมากเลยทีเดียว เขาหยิบไม้ทำท่าจะตี แต่เหมือนใจไม่แข็งพอ จากนั้นเงาผู้หญิงคนนั้นก็จากไป เขาก็อยู่ในอาการตกใจอยู่หลายนาที เหมือนว่ามีผีปรากฏตัวขอส่วนบุญ ก็หวังว่าพี่ชายหลังจบเหตุการณ์นี้ทำบุญด้วยนะครับว่ากันว่านะครับ เราอยู่คนละมิติกับผี ซึ่งอยู่ในโลกเดียวกัน เรียกได้ว่าอยู่รอบๆตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งคลิปนี้นะครับ ได้แสดงให้เห็น เป็นภาพจากกล้องที่ถูกติดตั้งอยู่ที่ห้องครัว ในบ้านหลังหนึ่งก่อนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนมนุษย์ แต่ไม่ใช่สักทีเดียว ผิวหนังสีแดง รูปร่างขนาดใหญ่ ดวงตาสีขาว กระพริบไปมา คล้ายสิ่งมีชีวิตไม่มีคน หัวล้าน จากนั้นก็เปิดประตูที่ไม่ใส่ล็อกไว้ หน้าตาของมันน่ากลัวมาก ดูไม่เป็นมิตร หายใจฟูบฟ้าอย่างน่าขนลุก มันจ้องมองเข้ามาในบ้านหลังนี้อยู่พักใหญ่ครับ มันกระพริบตาเหมือนเพ่งเล็งของกินในห้องครัว รูปร่างของมันใหญ่โต ราวกับสัตว์ประหลาด หรือเอเลี่ยนก็ว่าได้ คล้ายกับว่ามันมองในความมืดได้ มันจับจ้องไปทั่วบริเวณ ก่อนที่มันนะครับ จะถอยและจากไป ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือ บางคนก็ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่เรียกกันว่า เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก คือรหัสของมัน ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรมันคือตัวอะไรกันแน่ ลองดูดีๆละกัน มันเหมือนเจ้าตัวในภาพนี้หรือเปล่า ลองดูดีๆนะครับ และก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วย ว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร กับคลิปน่ากลัวนี้คลิปนี้ว่ากันว่านะครับ ถูกบันทึกภาพที่โรงพยาบาลร้างในประเทศอินโดนีเซีย คล้ายสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว รูปร่างสีดำ เหมือนตัวจะเตี้ยโผล่ที่ทางเดิน ใกล้ๆห้องที่เคยเก็บศพ ที่โรงพยาบาลเก่า มันโผล่บริเวณทางเดิน ชายคนนี้ร้องด้วยความตกใจ
Eh? Eh? Siapa itu? Eh? Eh! Sosok hitam! Eh, berdiri! Eh, sosok hitam berdiri jelas!
ตัวของมันดำสนิท ซึ่งดูน่ากลัวราวกับสัตว์ประหลาด
Eh?
ดวงตาของมันจับจ้องมาที่ชายคนนี้
Eh?
จนเขารู้สึกกลัว
Siapa itu? Eh? Hei, sosok hitam!
ก่อนที่มันนะครับ
Hei, berdiri!
จะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว แทบมองไม่ทัน และชายคนนี้
Hei, sosok hitam berdiri jelas!
คุมสติไม่อยู่แล้ว กับความรู้สึกตกใจ เขากรีดร้องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว เขารีบวิ่งหนีจากพื้นที่ดังกล่าว แต่ดูเหมือนว่าเขาหนีไม่ทันครับ เหมือนถูกจู่โจมจากบางสิ่ง ซึ่งมองไม่เห็นว่ามันคือตัวดังกล่าวหรือไม่ ลองดูดีๆนะครับ
Eh? Eh? Siapa itu? Hei! Hei! Sosok hitam! Hei, berdiri! Hei, sosok hitam berdiri jelas! Ah, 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 ah.
เพื่อนๆล่ะครับคิดว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เป็นผีหรือเปล่า น่ากลัวมากเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้
Eh? Eh? Siapa itu? Hei! Hei! Sosok hitam! Hei, berdiri! Hei, sosok hitam berdiri jelas! Ah, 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 ah.
เคยเจอหรือเปล่าครับ เหตุการณ์แบบนี้น่าตกใจครับแอดว่า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วย ปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกันทั่วหน้านะฮะทุกคน สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ